12 ปรากฏการณ์ลึกลับทางธรรมชาติที่พิสูจน์ว่าโลกนี้อัศจรรย์แค่ไหน เราอาจคิดว่ามนุษย์เรามีความรู้เกี่ยวกับโลกที่เราอาศัยอยู่นี้มากมาย แต่นั่นไม่ใช่ความเป็นจริงเลย เพราะยังมีปรากฏการณ์อีกหลายอย่างที่มนุษย์ยังคงไม่เข้าใจมันได้อย่างชัดเจน แถมมันยังดูน่าทึ่งราวกับเป็นเรื่องเหนือธรรมชาติจริงๆ วันนี้hon hot จะพาชมปรากฏการณ์ลึกลับทางธรรมชาติที่พิสูจน์ว่าโลกนี้อัศจรรย์แค่ไหน ลองไปดูกันเลยค่ะ 1. สปาเกตตี้หิมะ ชายคนหนึ่งจากฟินแลนด์ได้พบปรากฏการณ์ประหลาดบริเวณทะเลสาบใกล้บ้านของเขา โดยมันเป็นหิมะที่มีลักษณะเหมือนเส้นสปาเกตตี้จำนวนมาก ซึ่งเขาเองก็ไม่ทราบว่ามันเกิดขึ้นได้อย่างไร แต่ที่รู้คือมันสามารถนำมาทำเป็นบอลหิมะได้ ถึงแม้มันจะเป็นปรากฏการณ์ที่ไม่ถูกค้นพบมาก่อน แต่ผู้เชี่ยวชาญก็ให้ความเห็นว่ามันน่าจะเกิดจากการเคลื่อนไหวของลมและน้ำก่อนที่หิมะที่ตกจะละลาย 2. วัตถุลึกลับในทะเลบอลติก วัตถุประหลาดถูกค้นพบบริเวณก้นทะเลบอลติก ลักษณะของมันดูคล้ายกับ UFO หรือยานอวกาศอะไรสักอย่างที่จมอยู่ใต้ทะเลมานานมาก ในขณะที่นักวิทยาศาสตร์พยายามอธิบายว่ามันเกิดจากการทับถมกันของหินบะซอล แต่ในขณะที่หลายๆ คนพยายามเชื่อมโยงปรากฏการณ์นี้กับสิ่งที่ดูน่าตื่นเต้นกว่านั้น มันอาจจะเป็นยานพาหนะที่จมลงก้นทะเลและถูกหินทับถม เพราะรูปร่างของมันไม่น่าจะใช่สิ่งที่เกิดขึ้นตามธรรมชาติ หรือมันอาจเป็นสิ่งก่อสร้างของนาซีตั้งแต่สมัยสงครามโลกครั้งที่สองก็เป็นได้ 3. Red Spike ถ้าคนที่ชื่นชอบเรื่องราวเกี่ยวกับ UFO คงคิดว่านี่คือปรากฏการณ์ที่เกิดจากฝีมือของมนุษย์ต่างดาว แต่จริงๆ แล้วมันคือปรากฏการณ์ทางธรรมชาติของแสงในชั้นบรรยากาศเท่านั้น ซึ่งถูกค้นพบครั้งแรกผ่านกล้องถ่ายภาพในปี 1989 Red Spike ถือเป็นปรากฏการณ์ฟ้าผ่ารูปแบบใหม่ที่เกิดจากการเปลี่ยนแปลงของประจุไฟฟ้า เป็นการปะทะกันของอิเล็กตรอนพลังงานสูงกับโมเลกุลของอากาศ ปรากฏเป็นแสงสว่างวาบชั่วพริบตาเดียวเท่านั้น 4. ป่าเต้นระบำ ในขณะที่ต้นไม้ในป่าส่วนใหญ่มีลำต้นตั้งตรง แต่สำหรับที่ป่าแห่งหนึ่งในประเทศรัสเซียกลับพบว่าต้นไม้ส่วนใหญ่มีลำต้นโค้งงอ บิดเบี้ยว ผิดธรรมชาติ และไม่อาจหาสาเหตุได้ บางคนสันนิษฐานว่ามันอาจจะเกิดจากปรสิต ในขณะที่คนอื่นๆเชื่อว่ามันเติบโตมาท่ามกลางสภาพลมทะเลที่แรงจัด และบางคนก็เชื่อไปถึงว่ามันอาจจะเป็นสถานที่ที่มีวิญญาณสิงสถิตอยู่อีกด้วย 5. หุบเขานกร่วง ในบริเวณหุบเขาจาทินกา ประเทศอินเดีย เป็นสถานที่ที่เกิดเหตุการณ์ประหลาดมานานนับศตวรรษ เพราะนกกว่า 44 สายพันธุ์ที่บินผ่านบริเวณนี้ จะบินเป็นวงกลมในระดับที่ต่ำมาก และบางตัวก็ตกลงมาในสภาพกึ่งหมดสติ ตามปกติแล้ว นกจะกำหนดทิศทางการบินจากดวงอาทิตย์ และสนามแม่เหล็กโลก แต่เหตุผลที่มีพฤติกรรมแปลกๆ อาจเกี่ยวกับความผิดปกติทางธรณีวิทยา หรืออะไรบางอย่าง ปัจจุบันก็ยังหาข้อสรุปไม่ได้ 6. เสาแสง ดูแล้วคุณอาจคิดว่านี่คือการบุกโจมตีโลกของมนุษย์ต่างดาว แต่จริงๆแล้วมันเป็นปรากฏการณ์ธรรมชาติที่หาดูได้ยาก ซึ่งเป็นปรากฏการณ์สะท้อนแสงของผลึกน้ำแข็งเล็กๆในอากาศ ที่สะท้อนลำแสงจากแหล่งกำเนิดแสงเข้าสู่ดวงตาของเรา แนวทางของแหล่งกำเนิดแสงนั้นจะมีลักษณะอยู่ในแนวราบค่อนข้างขนานกับพื้น โดยมากแหล่งกำเนิดแสงจะเป็นพระอาทิตย์ แต่ก็สามารถเกิดจากพระจันทร์หรือแสงสว่างที่มนุษย์สร้างขึ้นก็ได้ 7. ภูเขาไฟหิมะในแอนตาร์กติกา แอนตาร์กติกาคือทวีปที่อยู่บริเวณขั้วโลกใต้ ถือเป็นดินแดนที่หนาวเหน็บที่สุด และคงไม่มีใครคิดว่าจะมีภูเขาไฟอยู่ในดินแดนที่มีแต่น้ำแข็งและหิมะเช่นนี้ แต่ในความเป็นจริงแล้ว ที่นี่เป็นที่ตั้งของภูเขาไฟจำนวนมาก และหนึ่งในนั้นยังคงคุกรุ่นอยู่ คือภูเขาไฟเอเรบัส ที่ถูกปกคลุมไปด้วยหิมะ และถึงแม้มันจะไม่เกิดระเบิดรุนแรงขึ้น แต่ก็ยังมีไอควันพวยพุ่งออกมาอยู่ตลอดเวลา จนได้รับฉายาว่า ลมหายใจของมังกร 8. ทะเลสีเลือด ถ้าเป็นคุณเจอน้ำทะเลสีแดงฉานแบบนี้ คงไม่อยากลงไปเล่นอย่างแน่นอน แต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่เลือดของสัตว์ที่ตายในท้องทะเลแต่อย่างใด มันเป็นเพียงแค่ปรากฏการณ์ที่เกิดจากสาหร่ายสีแดงขนาดเล็กจำนวนมหาศาลที่อยู่ใกล้กับผิวน้ำ แต่ถึงอย่างนั้นกระแสน้ำสีเลือดนี้ได้ทำให้ปริมาณออกซิเจนในน้ำลดลง ในขณะที่ไฮโดรเจนซัลไฟด์และแอมโมเนียจะสูงขึ้น จนเป็นอันตรายต่อสิ่งมีชีวิตที่อาศัยอยู่ในท้องทะเล 9. ปีศาจแห่งบล็อกเคน นักท่องเที่ยวที่ขึ้นไปบนภูเขาบล็อกเคนในประเทศเยอรมนี อาจจะต้องพบกับปรากฏการณ์สยองแบบไม่ทันตั้งตัว เพราะคุณอาจพบกับเงาปีศาจขนาดใหญ่ ที่ปรากฏท่ามกลางหมอก และล้อมรอบด้วยสายรุ้งรอบตัว จนทำให้คุณขนหัวลุกได้ แต่จริงๆแล้วมันคือปรากฏการณ์ธรรมชาติที่มีชื่ออีกอย่างว่า รุ้งหมอก ที่เกิดจากการสะท้อนแสงอาทิตย์ที่อยู่ด้านหลังของเราสาดเข้าไปหากลุ่มหมอกที่อยู่ด้านหน้า โดยแสงจะสะท้อนละอองน้ำในอากาศที่มีขนาดเล็กมาก ซึ่งถ้าเงาของคนถ่ายรูปไปสะท้อนอยู่ตรงกลาง ก็จะปรากฏเหมือนปีศาจตัวใหญ่มหึมา ซึ่งแท้จริงแล้วมันคือเงาของตัวเราเอง 10. ไฟลึกลับแห่งเซนต์เอลโม ดวงไฟลึกลับที่จะมาปรากฏบนท้องทะเลให้บรรดานักเดินเรือได้เห็นในช่วงระหว่างการเกิดพายุ โดยในช่วงยุคกลางของยุโรปมีความเชื่อว่าดวงไฟเต้นระบำเป็นของขวัญมาจากเซนต์เอลโม นักบุญอุปถัมภ์ของบรรดาลูกเรือ โดยเขาสัญญาว่าจะภาวนาให้กับลูกเรือ และจะมาเตือนพวกเขาในรูปแบบของไฟที่จะปรากฏอยู่บนเสากระโดงเรือ ส่วนในทางวิทยาศาสตร์เชื่อว่ามันเป็นปรากฏการณ์ที่ไฟฟ้าสถิตในอากาศไหลลงสู่ที่ต่ำโดยผ่านวัตถุต่างๆ เช่นเสากระโดงเรือ มักจะเกิดในวันที่มีพายุฝนฟ้าคะนองเท่านั้น 11. หินระฆัง เพนซิลเวเนีย สหรัฐอเมริกา บนยอดเขาแห่งหนึ่งในรัฐเพนซิลเวเนียได้มีพื้นที่แห่งหนึ่งที่เต็มไปด้วยโขดหินแปลกๆ ไม่มีใครรู้ว่าทำไมหินเหล่านี้ถึงไปอยู่ที่นั่น ไม่มีหน้าผาที่ไหนใกล้เคียงบริเวณนั้น พวกมันจึงไม่ได้หล่นมาจากหน้าผาที่ไหน และชาวเมืองก็พบมันก่อนที่ชาวยุโรปจะเข้ามาตั้งถิ่นฐาน ทุกคนเชื่อว่ามันเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ ส่วนสิ่งที่แปลกที่สุดคือ หินเหล่านี้มีเสียงก้องกังวานไม่เหมือนหินปกติทั่วไป เพราะถ้าหากคุณลองนำโลหะมากระทบกับหินเหล่านี้ คุณจะได้ยินเสียงเหมือนโลหะมากระทบกัน เพราะมันจะมีเสียงก้องกังวานอย่างไม่น่าเชื่อ 12. วงน้ำแข็งบนแม่น้ำ ตามปกติแล้วเราไม่ค่อยเห็นอะไรที่มันเป็นรูปทรงที่สมบูรณ์แบบที่เกิดจากธรรมชาติสักเท่าไหร่ แต่สำหรับปรากฏการณ์นี้เกิดจากแม่น้ำที่ก่อตัวเป็นน้ำแข็ง เหลี่ยมมุมของก้อนน้ำแข็งค่อยๆหายไป จนกลายเป็นวงกลมที่สมบูรณ์ ปรากฏการณ์หายากนี้ได้รับรายงานว่าเกิดขึ้นทั้งในสแกนดิเนเวีย อเมริกาเหนือ เยอรมนี อังกฤษ และรัสเซีย เป็นยังไงกันบ้างคะ กับเรื่องราวที่เรานำมาเสนอ ถ้าชอบก็อย่าลืมกด Subscribe เพื่อจะได้ไม่พลาดเรื่องต่อๆไปด้วยนะคะ ติดตามข่าวสารอื่นๆ ได้ทาง Facebook Fanpage และ Facebook ส่วนตัวของแอดมินที่ใต้คลิปเลยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ ข้อมูลที่แอดนำมาเสนอ ถ้าผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ ถ้าเพื่อนๆมีข้อมูลที่ถูกต้อง ก็สามารถมาคอมเมนต์เพิ่มข้อมูล แชร์ความรู้กันได้นะคะ ขอบคุณสำหรับคำติชมค่ะ ถ้าเพื่อนๆอยากให้ทำคลิปเกี่ยวกับอะไร คอมเมนต์ไว้ด้านล่างเลยนะคะ